มันเป็นบักเขือเทศน้อยก็ใช้กรรไกรตัดหนีบ เนี่ย เนี่ย เอามันค่อยเป็นพวงสวยดี อือ คันเป็นบักเขือยาสีดาก็ต้องปิดเป็นลูก ค่อยได้ขวนงาม อ่า เบิ่งเอา
แม่รู้ว่ากรรไกรนั้นแม่น ตัดดีกว่าวะ นี่เด้นี่
บ่ได้ซื้อแหม
เล่มจักบาท
บ่แม่นแม่บ่ได้ซื้อนำเขามามื้อเช้า
อันจักบาท นี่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 โอ้ หน้าวัด
แต่เบิ่งอันนี้น้อยจั่งซี้เอาออกแหน่เด้อล่ะ มันบ่สวย
หือ
คันลูกบ่ดีก็เราเอาออกนำเด้อ
จ้า
เนี่ยอันจั่งซี้ คือมันลีบ ถ้ามันน้อย ถ้าคันมันสุกน้อยก็บ่ต้องตัดเด้อ
อืม
จั่งซี้เอา
เด็ดเอา
ถ้ามันตัดจั่งซี้ก็เอาเลย พิจารณาเอา นี่เป็นพวง ยามนี้มันบ่เหี่ยวง่ายดอก คือมัน
แล้วมาแม่เนาะ นายกช่วงนี้ โอ้ย
แม่ พออากาศจั่งซี้มาแม่เป็นหวัดเลย
อื้อหือ ลูกแบบสวยมากอ่ะ นี่นี่นี่พวกนี้พวกนี้
<coughs> เนี่ยเด้อล่ะ
ไป
มันบ่ได้สมบูรณ์มันเลยบ่ ไอ้ คืออยู่นอกกำแพง
อืม
มัน มัน มันรับน้ำบ่ได้นะ
อืม เออเออไหนโชว์ดิ
แม่ก็ขายได้ส่ำนั้นล่ะ
โชว์ไง
สิบ่ได้อันนี้อีกดอก
อืม
สิ สิขายกอกเอานะล่ะ บ่ค่อยได้หลาย อยู่นาก็เต็มอยู่ ก็ว่ามันเหลือบ่หลายปานใดนะ เอ้า มันงามอีหลีเดะ อั่น บักเขือแคแม่
นี่คือลูกเขียวนะคะ ลูกเขียวๆของนางที่จะแดงในอนาคต
นี่ถ้ามันเหลืออยู่ส่ำนี้ก็ตัดเป็นพวงเลย
อืม
ทันได้เอาไปให้ยายเปี๊ยะกินเลย แต่ว่าเขาเอาอิหยังให้แหน่เว้ย เทิงบักนาวเทิงบักทัน
เอาบักนาวเขาก็เอาเพิ่นก็ของเพิ่นติ
เออ แม่นเบิดตั่ว
ของกินฟรีหลายแท้ล่ะ
ฮ้วย ยามมื้อแลงแซวแซวเอา
แบบว่าพึ่งพาอาศัยกัน
เก็บเสร็จแล้วนะคะมะเขือเปรี้ยว มื้อนี้นะคะได้สามถัง แต่ว่าเหลืออีกส่วนหนึ่งนะคะที่ยังบ่ทันไปเก็บเนาะก็ฝากด้วยนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย